คนที่อันตรายใช่ไหมครับ
นี่เลย มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงจะไปไหน
ก็หนูจะไปหาพี่เองไง
มึงจะไปหาเขาทำไมเนี่ย
เอ้าพี่หนูก็เอาเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า ก็พ่อแอบก็หนูแอบดูพ่อทุกคืนเลย
โอ้โห มึงพูดเอาใจใช่ไหมเอาใจเออไป ปวดหัวไหม สวัสดีครับคุณน้ำค้าง
สวัสดี
คนอะไรไม่รู้สวยไม่สางไม่เสาสวยไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้โห
สวยทุกวันแหละค่ะวันพระวันเนรวันทีสวยหมดละค่ะ
ยิ่งพูดยิ่งโดนใจพี่นี่น้ำค้างพูดตรงๆแล้วกันนะสงสัยละใจเราต้องตรงกันแน่นอนเพราะใส่ชุดสีเดียวกันแม่น้ำค้างไม่ชอบพี่บ้างเหรอ
โอ้ยคุณพี่คะ รูปร่างคุณพี่เนี่ยถ้าหากว่ามีลูกออกมาตัวไม่เท่าหลักกิโลเองเหรอคะ
โอ้โห
พันไม่ดีค่ะไม่ชอบค่ะ
น้ำค้างเดี๋ยวก่อน
อะไรคะจะรีบไปงานวัดเนี่ย
อยู่เฉยๆดูลักษณะท่าทางแล้วน้ำค้างคงจะไม่ชอบพี่อย่างแน่นอนไม่เป็นไรในเมื่อวันนี้พี่เจอน้ำค้างน้ำค้างไม่รับรักพี่พี่ จะจับน้ำค้างเอามาเป็นเมียของพี่เองเลย
ตายแล้ว โอ้โห เป็นบอยแบนด์เลยโอ้โห ตายแล้ว ไม่ชอบ
เฮ้ย ไอ้หนูโชว์เอวหน่อย
จำมั่มแท้จริงนะน้องเอ้ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่า อย่าเจอมาหยดจอยไม่เบาพวกอันนะเต่งตึงเอวเอาจะมั่มไม่เบาน้องเข้าตำรา
จำมา จัดการเลยเทพดีละโตพี่เข้าท่าเอวมาเอวอันละพึ่งพันงามตา น้ำหากน้องโตเต็มหน้าแต่ลูกกระตาโตมาโตพี่
ยามน้องเดินสะโพกใหญ่ พี่ รักตัวน้อง เอวขนาดนี้ยังไม่ชอบอีกเลย
อยากเก็บเอามาไปฝันได้รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี
จับมาก็จริงนะน้องนะ ขาวจากผิวดำดำรี ฟันขายโยกใหญ่วันนี้ ลูกหัวหน้าหัว จะเมาอย่างนี้สวยดีนะฟันตาเฮ้ยเอาเลย เฮ้ยเอาไปมันหลบได้ไงวะ